นี่พี่น้อง ป๊าด ดอกไหมพี่น้อง ดอกใหญ่อลังการเลยพี่น้อง ปาด ปาดติโทพี่น้องเอ้ย น้องพ่อใหญ่นำหน้าไปแล้ว งามงามพี่น้อง หยุมเลยจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ไปบ่ได้จักดอก ได้กะต่าหนึ่งหน่อยๆ ครึ่งกะต่าน้อย นี่ลุยเลยจ้ะพี่น้อง
De har varit här också.
Ja, ja, ja. ส่วนพ้อน้อยหนึ่งซั่นพี่น้อง โอ้ น้อยหนึ่งพะนะพี่น้อง มันจุ่มอยู่ทางหน้าแล้วปัว แสดงว่าเราบ่เห็น เก็บแป๊บเดียวสิได้เต็มตาแล้วพี่น้อง
Dåliga.
Såg du nästa? Ser du nästa?
Här, ja.
Ja. <laughs> ว่าแต่สิบ่เห็นพี่น้อง
Tror du?
เบิ่งดอกงามค่ะ
Att jag är blind eller?
Ja. <laughs> ว่าแต่สิบ่เห็น ว่าสิแซวเนี่ย
Ja, du får klippa sen.
โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามหลายพี่นะ โอ้ย งามมาก งามมาก หยุมๆ เลยพี่น้อง Ja, det är jättemycket här sidan. พี่น้อง มันดอกใหญ่คักจ้ะ ดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่คัก พี่นะ โอ้ย ก็สิหยุมซาวสันตัวบาดนี่ พี่นะ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย เต็มตาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งจ้ะ พี่นะ เออ ได้ดอกงามๆ ปุปุปิปิได้พี่น้อง พี่นะ เอ้ย อ่อนซ้อนคัก พุ้นน่ะ ทางใต้ก็เต็มพี่น้องเอ้ย เข้ามาตั้งแต่ถึง 20 นาทีได้พี่น้อง เต็มตาแล้ว หยุมเอา หยุมเอาจ้ะ เอาขี้ดินมันออกจักหน่อย จั่งสิทำความสะอาดง่ายจ้ะพี่น้อง เริ่มกะต่าที่สองจ้ะพี่น้อง กะต่าแรกเต็มแล้วจ้ะ อันนี้กะต่าที่สอง งามคัก เฮาสิเก็บกองก่อน ค่อยสิเอากรรไกรตัดพี่น้อง คันตัดไปนำพี่น้องสิว่าเก็บซ้าแท้เยินแท้เพิ่นว่า พู้นน่ะ คนไอแฮม อันนี้ห้อยเพิ่นเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง เฮามารอบสองเนาะ รอบใดบ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ว่าได้คือเก่า เห็ดมันหลายคักพุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง มันทั้งใต้เลยสิหมุนเด้พี่น้อง สิหมุนเข้าไปอีกจ้ะ นั่นนี่เก๋มันดมเนี่ย เนี่ยละ อ๋อ
Jag kan inte gå här inne.
Du kan. <laughs> Nej, den var gammal nu. Nej, det funkar inte.
Ja, de sa att det fanns mycket.
พี่น้อง เสียงไก่ขันเอกอีเอกเอกอยู่พี่น้อง พี่น้องมึง พี่น้อง หมุนหมุนหมุนอีกพี่น้อง ทุลักทุเล ทุลักทุเลเราก็มา เราไม่ได้ว่าลำบากนะคะ มันคือความสนุกจ้า ได้มาหมุนป่า เฮ็ดงานเฮาก็จะอยู่แต่ในตึกเนาะ อยู่แต่ในตึก อยู่ในแต่ห้องน้ำ ล้างแต่ห้องน้ำ พอได้มาป่าจั่งซี้ก็มาเอาอากาศจ้ะพี่น้อง มาเอาอากาศบริสุทธิ์กัน พ่อใหญ่ก็ได้เต็มกะต่ากันเลยพี่น้อง เพิ่นว่ากะต่าให้ฉันก็น้อยโพดเพิ่นว่า มันน่ะ เปียกเบิด ปีนี้เราก็ลุยๆ นำคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งสภาพอากาศ อากาศดีขนาดมื้อนี้ โอ้ โอ้ นี่ถือให้วะ
Får ju nästan, i alla fall 3 kilo.
อย่า เบิ่ง จังซั่นน่ะ ไปรับออเดอร์ บ่ถามเมียก่อน หักหักพี่น้อง พี่น้อง ขาเพิ่นก็ยังงามๆ อยู่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มางามคักแท้ พี่น่ะ ส่งเข้าประกวดได้เลยพี่น้องนี่ งามคัก ฮอลิเตน โอ้ย จะหักค่อยเย็น โอ้ย โอ้ย <laughs> หัวเราะ
Stora här.
Ja.
Ja, du ser, de är lite tråkiga.
Ja, det blir gammal lite.
Ja.
Ta bara ung. Ja.
Ja, men jag gillar de stora. De stora hattar.
Ja.
ตอนแรกก็ว่าสิตัดขาดีๆ งามๆ ให้เบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาความเป็นจริงแล้วถอนอย่างเดียว พี่น้องเปียกเบิด
Ja, det är också.
เปียกเบิด
Har det kliat dig där bakom?
Ja, jag kliar, jag gör så, så, så.
Här inne?
Ja.
Har du ett sår där, eller?
Ja, nej, jag har fixat, jag har stämt.
Ja.
โอ้ย นี่เบิ่ง Kliar mycket.
Vad tror du?
Inte komma fjälla jag, เบิ่ง akta. จะมันอยาก นี่ บ่มีเหาดอกเบิ่ง
Ja, men det är massa djur här.
Sluta. Ja, det är bara ยังหนาวไหม หนาว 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 หนาว
Har jag också massa grejer här bak.
เนี่ย หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะ เปลี่ยนผ้าก่อน ถอดก็ถอดแบบจั่งซี้แหละพี่น้อง ยามใส่ก็กระโดดซุบเขาเลยพี่น้อง ยามใส่ก็กระโดดซุบปุ๊บเลย เอาไว้จั่งซี้เลย หลายๆ คนก็ยังสิเฮ็ดคือกันเนาะจ้ะ มันจะง่าย โอ้ เปียก ลืม บ่มีแต่เสื้อพี่น้อง เสื้อนี่เปียก อู้ หนาว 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 หนาวพี่น้อง เปียกเบิด
Det är som en apa som plockar bort
<laughs>
och sen